สวัสดีครับ อยู่กับผมครับช่องนิวสายเขียว Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆครับ ไปดูไข่หูช้างด่างเหลืองที่ผมทำการเพาะเอาไว้นะครับเป็นยังไงอย่าไปดูเลยครับ ครับ ตรงนี้จะเป็น ไข่หูช้างด่างเหลืองที่ผมอบไว้นะครับ ก็เริ่มออกใบกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวฝั่งนี้นะครับ ที่ผม อบด้วยวัสดุ เป็นตัวขุยมะพร้าวกับเพอร์ไลท์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาออกจากถุงมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ผมก็ออกจากถุงอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วัสดุที่ผมใช้อบครับ แล้วก็อายุของเขากันนะครับ ว่าแต่ละต้นเนี่ยมีอายุกี่วันนะครับ จะไปที่ต้นแรกก่อนเลย ครับมาดูที่ต้นนี้ครับ เหลืองสวยมาก ตัวเนี้ยผมใช้เป็น ดินใบก้ามปูครับ แล้วก็ผสมหินภูเขาไฟนะครับ อบมาแล้ว 50 วันนะครับ นี่ออกมา ใบเหลืองมากครับต้นแรก แล้วก็มาดู 2 ต้นนี้นะครับ 2 ต้นเนี้ยผมอบพร้อมกันนะครับ ไข่เขาก็ใบไม่ใหญ่นะครับ ใบเล็กมาก ผมใช้เป็นตัวขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ผสมกับเพอร์ไลท์นะครับ อบมาแล้ว 40 วันนะครับมาดูครับ ก็โตไม่เท่ากันนะครับ ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของไข่ด้วย อย่ามาดูความด่างเขานะครับ อันนี้ยังไม่เห็นด่างเลยครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมก็ปลูกจาก ไข่หูช้างด่างเหลืองนะ แต่มันออกด่างขาวๆครับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคหรืออะไรหรือเปล่า ครับ ต่อไปมาดูครับ สามกระถางนี้นะครับ ก็ มีอายุอยู่ที่3 สัปดาห์นะครับ หลังจากที่ผม ปล่อยคลิปหรือหูช้างด่างเหลือง ไปเมื่อ EP ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือไข่ของเขาที่ผมเหลือเก็บอบไว้นะครับ จะเป็นไข่ใบใหญ่นะครับ ก็ 3 สัปดาห์นะครับ กลางใบแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ดินปลูกในคลิปนั้นเลยนะครับ ในคลิปที่ผมรื้อหูช้างเลย เป็นดินที่ผมผสม ใส่ต้นลูกเขานะครับ ต้นหน่อเขานะครับ ผมก็จะเอามา อบไข่ เขาต่อเลยครับ ก็ งอก โตไวมากๆครับ ถือว่าไข่เขาลูกใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มากด้วยนะครับ เลยโตไว นะครับ อันนี้ครับผมก็ลอง อบกับสเฟกนัมมอสดูนะครับ ก็ยังใช้สเฟกนัมมอสไม่เป็นครับ ผมไปเอาไปอบกับ ด้วยกันนะครับ ซึ่งความชื้นมันก็ ระเหยไปหมดนะครับ ก็เลยโตช้าครับ เพราะว่าไม่มีความชื้น เดี๋ยวผมก็จะเอาไปอบใหม่นะครับ ครับส่วนมาดู สองตัวในแก้วนี้นะครับสองตัวในแก้วเนี่ยก็เป็นไข่หูช้างนะครับ ที่ผมเอาไปอบไว้พร้อม ๆ กับต้นนี้แหละนะครับ แต่ว่า 2ต้นเนี้ยคือไข่เขาใบเล็กมากเลยครับ ก็คือเหมือนว่ามันจะฝ่อนะครับ เอาไว้ในดินประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ไม่มีหน่อหรือว่าอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ใส่ดินลงไปยังไงก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ก็คือ ผมก็ จัดการนะครับ เอาไข่เขาออกมาจากดินนะครับ แล้วก็เอาไปล้างน้ำครับลอกไอ้ ดำๆอ่ะ ตรงปลายไข่นะครับ ลอกให้มัน เห็นสีเขียวเลยนะครับผมก็รื้อดูไข่เขายังไม่เน่านะครับ เป็นสีเขียวผมก็เลยเอามา อบชำกับ สเฟกนัมมอสดูนะครับ ว่าเขาจะฟื้นไหมมาดูครับ ครับดูครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เขาก็จะมีหน่อแทงขึ้นมาแล้วนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยอายุก็ประมาณ 50 วันละ แต่ว่าด้วยความที่เขาลูกเล็กนะครับ เขาก็เลยเหมือนจะฝ่อๆครับเขาก็งอกได้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เพาะไข่หูช้างด่างเหลืองครับ ใบเล็กๆนะครับ ที่เพาะแล้วนะครับชำแล้วนะครับ 30 วัน 40 วันนะครับ ก็ ยังเท่าเดิมไม่มีอะไร งอกออกมานะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้เอาออกมาล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ ลอกตัว เยื่อหรือว่า ดำๆนิ่มๆนะครับ ตรงปลายครับ ลอกออกนะครับแล้วก็เอามาอบกับเฟกนัมมอสใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับเขาก็จะแทงหน่อออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจากประสบการณ์นะครับ ที่ผม เพาะไข่ชุดนี้มาครับ ก็ มีหลายสูตรครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นแม่ดีกว่า ครับโรงเรือนก็จะโล่งๆหน่อยครับเพิ่งจัดไปใหม่นะครับเนี่ยครับตัวนี้คือต้นแม่เขา นี่ให้ดูใบใหม่ก่อน เหลืองมากนะครับ แต่ก็มีใบก่อนหน้านี้ครับ ก็ หลุดเขียว แต่ก็ไม่เขียวหมดนะครับ ก็ยังมีความด่างอยู่ นิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะ มีลูกเยอะหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับนี่ให้ดูก่อน ขึ้นมา ประมาณ 6 หน่อนะครับที่เห็นใบแล้วนะครับ ดูความด่าง สวยมากครับ ครับ มาดูตัวนี้ครับ ต้น เรียกว่า ลูกต้นแรกเลยที่แยกออกมานะครับ ปึ๊บ ใบผมตัดออกไปนะครับ เพราะว่าเขาเหลืองมากครับ แล้วก็เกิดอาการช้ำน้ำนะครับ ผมเลยตัดออกไป นี่ครับ ก็น่าจะหมด วิกฤตละใบนี้นะครับ วิกฤตก็คือใบใหม่ครับ นี่ดูครับ คือผมก็เห็น ความเขียวแค่ตรงกลางตรงนี้นะครับ นิดเดียวครับ ที่เหลือดูครับ เหลืองทั้งใบครับ ครับ ต้น ก็ทำใจไว้นะครับ ใบนี้อยู่กับผมน่าจะไม่นานนะครับ ดูลำต้นเขา เหลืองมากครับ เป็นยังไงบ้างครับกับแนวทางในการอบไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับ ก็มีหลายสูตรนะครับ ส่วนมากนะครับ ส่วนมากเลยเขาจะใช้เป็นตัวสเปกนัมมอสนะครับในการอบกันนะครับ แต่ผมเนี่ยก็กำลังหัดใช้อยู่ครับ ก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังใช้เป็นขุยมะพร้าวหรือว่าดินนะครับ ในการอนุบาลไข่อยู่นะครับ ก็หากเพื่อนๆนะครับ ยังสงสัยนะครับ ตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับก็มีความรู้อะไรนะครับ ก็มาแบ่งปันในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันที่ EP หน้านะครับ อยากให้ผมมารีวิวต้นไหนครับ ก็คอมเมนต์ครับ บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนิวสายเขียวด้วยครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ